สวัสดีค่ะ MaMo Channel นะคะ วันนี้อยู่ในเกม My Hello Kitty Cafe นะคะ เรามาเปิดคาเฟ่แบบซานริโอนะคะ น่ารักดี ก็เกมนี้เป็นเกมแนวสร้างสร้างร้านอาหารนะคะ แล้วก็ให้คนเข้ามากินเยอะๆ ซึ่งเกมนี้มีระบบแบบ spin wheel ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเราเล่นตามเวลาที่มันกำหนดอ่ะ อีกสามนาทีมันจะให้เรา spin อีกรอบนึงนะ อันนี้ก็คือ spin free นะทุกคน โอ้ ได้ได้เงินห้าพันนะคะ ต่อไปก็ต้องเล่นอีกสามนาทีนะคะ หรือจะได้ spin wheel อีกรอบหนึ่ง ก็บางอย่างที่มันโซเอาอ่ะ ก็คือเรามีครบแล้วนะทุกคน ก็คือสมมติว่าอันเนี้ยเราซื้อไปแค่อันเดียว มันก็จะเต็มอยู่แค่อันเดียวใช่ไหมเนี่ย มันคือโซเอาแล้ว อันนี้ก็เต็มอยู่แค่อันเดียว ก็เราซื้อมาอันเดียว มันก็เต็มอยู่แค่อันเดียวนะคะ มันก็ไม่ให้ซื้อแล้วโซเอา น่ารักดีนะทุกคน อ่า ที่เรามาเล่นนี่คือช่วงของปอมปอมปูริน วันเกิดปอมปอมปูรินนะ แล้วก็จะเห็นของปอมปอมปูรินมากมายทุกคน นี่ไง Kitty น่ารักไหมทุกคน น่ารักไหมทุกคน Kitty เอ้ยน่ารักมากเลย เราสามารถให้อาหารได้นะทุกคนเนี่ย ตัวละครเนี้ย Hello Kitty อ่ะ สามารถกินได้แค่สองอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอย่างอื่นมันไม่ชอบนะ เรากินมันกินได้แค่แอปเปิลสมูทตี้ วานิลาสมูทตี้เท่านั้นนะคะทุกคน ออฟฟิศมันก็มีหลายออฟฟิศเลยนะทุกคน ออฟฟิศน่ารักน่ารักก็มีนะทุกคน แต่ที่อยากได้ก็คือออฟฟิศอันนี้ทุกคน นี่น่ารักมากเลย เป็น maid สีชมพูนะทุกคน ปกติก็น่ารักอยู่แล้ว ลองคุยกับเจ้าตัวนี้ดูสิ นี่ น้องกินได้แค่ซารี่สมูทตี้กับวานิลาสมูทตี้นะทุกคน ออฟฟิศน้องก็มีหลายออฟฟิศนะ เนี่ย แต่จริงๆอยากได้ maid มากกว่า เห็นไหม บอกแล้วน้องน่ารัก น้องมีหลายเสื้อเลยนะทุกคน ถ้าเราปลดล็อกแล้วเราก็มาปรับแต่งให้น้องได้ อันนี้ชุดว่ายน้ำนะ อยากให้น้องใส่ชุด maid มากกว่า เพราะมันน่ารักดี บางทีเราก็ช่วยพวกนี้เก็บจานบ้างก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็มีพนักงานที่เป็นคนจริงด้วย ก็คือเรายังไม่ได้วางเครื่องทำคัพเค้กนะคะ แต่เรามีที่วางโชว์คัพเค้กแล้ว ดังนั้นเราเลยจะต้องไปซื้อเชลฟ์เพิ่มใช่ไหม มันจะอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน อันนี้เป็นฝั่งที่อุปกรณ์ทำอาหารนะ ทำขนมหวาน แต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งเอาไว้วางเก้าอี้ ไม่ก็โต๊ะอะไรบางอย่างค่ะ เชลฟ์ ซึ่งถ้าเราอยากได้พนักงานใหม่นะคะ เราก็มาหมุนได้นะทุกคนเนี่ย น่ารักมากเลย แต่ก็คืออยากได้ My Melody ทุกคน อยากได้ My Melody แต่ว่าเราไม่ได้ไง มันต้องใช้การ์ดนี้ในการเนี่ย ticket เนี้ยในการที่จะเปิดนะ อยากได้ชินาโมโรด้วย แล้วก็อยากได้ปอมปอมปูรินด้วย มันคล้ายๆกับพวกกาชาแหละทุกคน ใกล้จะหมุน spin wheel ได้อีกรอบแล้วนะทุกคน แต่อันนี้เป็นแบบรถขายอันเล็กๆนะฮะ น่ารักดี แล้วก็มันมี quest ให้เราทำด้วยนะคะ นี่เป็น task แต่ว่าเราจะต้องมาซื้อ shelf ก่อนใช่ไหมเคาน์เตอร์เนี่ย อ่า นี่เป็นบาร์ pink หรือเคาน์เตอร์ pink ก็ดูนะ เราใช้เป็นขีดขีดสองอันนะตรงนะ เราใช้เป็นอันนี้นี่ นี่ไง เราใช้เป็นเคาน์เตอร์ทุกคน เราไม่ได้ใช้เป็นบาร์ ใช้เป็นบาร์ก็ได้นะ อ่ะ เอามาอันหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย spin wheel ได้แล้ว กดเลย วิได้ ticket กาชาทิก เฮ้ยได้ free มาหนึ่งอัน เดี๋ยวลองไปหมุนให้ทุกคนดูนะว่าจะเกลือมากไหม หนึ่งชิ้น แกะสิ อื้อหือ เกลือมากทุกคน มีแล้วด้วย จะได้เป็นแบบปกติแบบ common เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อ่า uncommon ใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น rare สี่เปอร์เซ็นต์ และอันนี้ก็จะเป็น epic หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็คือ epic ก็คือพวกนี้นะทุกคน อันนี้คือ common เลย เนี่ย epic ก็จะเป็นพวกนี้นะคะเนี่ย ก็น่ารักเหมือนกันทุกคน เรายังมีเลเวลนะคะ ตอนนี้เรายังเลเวลแค่สิบสองอยู่ มีคาเฟ่ธีมด้วย มีค่า popular นะคะ แล้วก็มีค่าที่เราเสิร์ฟคนไปอ่ะ อืม แต่อันนี้เป็นแบบ outdoor นะทุกคน outdoor มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย ก็คือออกมาทำคัพเค้กอะไรเงี้ย อันนี้มีเครื่องทำคัพเค้กใช่ไหม นี่เครื่องทำคัพเค้ก น่ารักดีนะทุกคน เฮ้ย พนักงานเขาออกไปไม่ได้อะ <laughs> พนักงานเขาออกไปไม่ได้ เขาดูขังไงนะทุกคน เขาจะต้องทำงานไปตลอดไปนะทุกคน <laughs> มันดูโหดร้ายไปหรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วเราก็วางอันนี้นะ มันต้องกลับด้านใช่ไหม เออกลับด้านเกิน นี่ ได้แล้ว แล้วเราก็วางเป็นที่ทำนะคะ ที่ทำคัพเค้กนะคะ คัพเค้ก oven นะทุกคน แล้วหมุน นี่ น่ารักไหม เดี๋ยวนะทุกคน เออ level up เฉย เออ เดี๋ยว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 คิดว่าจะสลับกับอันนี้ได้ไหมอะ อ๋อ เราต้องเก็บไปก่อนเลยทุกคน คิดว่าสลับอย่างนี้น่าจะน่ารักกว่านะ แล้วก็หมุนไปฝั่งนู้นนะคะทุกคน นี่ ฝั่งที่จับเค้กคัพเค้กได้มันต้องเป็นฝั่งพนักงานนะทุกคน ได้แล้ว นี่วางแล้วสองอย่างนะคะ เราไม่มีเครื่องทำคัพเค้กไงทุกคน เราเลยทำไม่ได้ เออ เราต้องหมุนไปด้านพนักงานสิ โอ้โห นี่ต้องหมุนมาด้านนี้พนักงานเขาจะได้ทำได้ โอเคทุกคนก็น่ารักดีนะ อันนี้ดูเมนูได้ด้วยนะทุกคน นี่ อันนี้คือการซื้อชั้นต่อไปนะคะ มีสูงสุดได้แค่ชั้นสามเท่านั้นนะทุกคน ซึ่งแพงมากเลย บางทีเรายังไม่ popular นะคะ เราก็ไม่สามารถซื้อชั้นต่อไปได้ น่ารักนะ แต่ละอย่างสีชมพูเต็มเลย บางทีเราก็ช่วยงานบ้างก็ได้นะ คัพเค้กนะคะเนี่ยทุกคน เนี่ย น่ารัก เราจะทิ้งอาหารก็ได้นะคะทุกคนเนี่ย จะทิ้งก็ได้นะ ถ้าเราหยิบมาแล้วเรามาช่วยเสิร์ฟได้ไหม อ๋อ เราช่วยเสิร์ฟได้ ช่วยเสิร์ฟนะทุกคน อืม น่ารัก โอเค ประมาณนี้แหละทุกคน complete แล้วอันนี้ ไม่รู้ว่าสองอันเนี้ย ไปหาที่ เอ่อ Spooky Cafe ของโคโรมิยังไงนะคะ โคโรมิอะ นี่นี่เกม เปิดสามกล่องทุกคน ดังนั้นเราจะต้องหากล่องตามเมืองเอานะคะทุกคน เดี๋ยวขอลบบางอย่างออกไปก่อนนะคะ อันนี้อย่าลบเลย อันเนี้ยไม่รู้ทำยังไงนะทุกคน แต่มันเป็นที่อัปเกรด Americano machine นะทุกคน เราไม่มีของเลย โอเคไป งั้นเราก็ไปหากล่องกันนะคะทุกคน นี่ไง วันเกิดปอมปอมปูรินจะเป็นแบบของแบบมีบอลลูนรูปปอมปอมปูริน อะไรกันนะคะ มันก็จะเป็นของแบบรูปปอมปอมปูรินเลย กล่องกล่องอยู่ไหนอะทุกคน อืม อ๋อ นั่นไง นั่นไง น่ะน่ะ กล่องอยู่นั่น กล่องอยู่นั่นทุกคน มาตรงนี้มา เปิดเลย โอ้ ได้แซลลี่สมูทตี้นะคะ สาม อันนี้คือเปิดหนึ่งอันแล้วใช่ไหม ใช่ ขาดอีกสองอันนะคะ quest ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน กล่อง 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 อือหือ กระโดดหาได้นะดู อุ๊ย นั่นไง โห มาอยู่ในตรงซอกนี้กันเนี่ย เพิ่งเห็น อืม การแกะก็น่ารักมาก อืม ได้สี่สิบเหรียญนะทุกคน ส่วนใหญ่จะได้เป็นเหรียญมากกว่านะทุกคน โอ้ กล่องอยู่กลางนี่เหรอ มาเปิดกันว่าจะได้อะไร หนึ่งร้อยหกเหรียญนะคะ โบคอนสโตร์นะคะ อ๋อ เคโรปิ มันคือกบไม่ใช่เหรอ กบสีเขียวๆนะทุกคน Dessert Party อันนี้คือ Magic Candy Store นะคะทุกคน อืม อยากได้อันเนี้ย <laughs> เราลองเข้าไปดูนะ Spooky Cafe เขาบอกให้เราเข้ามาในนี้ใช่ไหมทุกคน โอ้ยน่ารักจังเลยหมุนได้ด้วย ประตูคาเฟ่จะเปิดในอีกหนึ่งนาทีนะทุกคน อุ้ยอุ้ย มีคนเป็นเค้กด้วย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ เป็นมินิเกมให้เล่นเหรอ อือหือ มีคนแอบในตู้อ่ะ คุณรู้ไม่จะเห็นไหมเนี่ย ต้องมีคนมาช่วยเขาเหรอ อ๋อ ถ้าคนที่โดนจะถูกทำเป็นเค้ก จะสุ่มว่าจะเป็นเค้กแบบไหนนะคะ มันจะมี น่าจะมีการสุ่มเค้กนะ เหลือคนเดียวนะทุกคน โอ้ โอ้ เย่ เราจะลองเข้าสักรอบหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวจะลองทดลองเล่นให้ดู มันเป็นมินิเกมของช่วงนี้นะทุกคน ถ้าใครเข้ามาช่วงนี้ก็จะเล่นมินิเกมแบบนี้นะคะ รอๆนะคะ เสียงเดินดังมากเลย เอาตามความเป็นจริง เขาไปปรับเสียงเดินแน่ๆเลย เสียงเดินดังมาก แต่บอกเลยว่าภาพน่ารักมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวรออีกสิบวิ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เลือกคูโรมิ ใครจะเป็นคูโรมิกันนะ คนนั้น ผู้หญิงคนนี้เป็นคูโรมิ แปลงร่างเป็นคูโรมิ มาไล่จับเพื่อนๆทำให้กลายเป็นเค้กทุกคน น่ารักจังเบย อืม คูโรมิกำลังมา แอบเร็ว แอบตามเพื่อนทุกคน <laughs> เฮ้ย แต่คูโรมิมานี่คือ เดินช้ามากเลยไม่ใช่เหรอ อ๋อ ต้องเก็บ candy โอ้ยเพื่อนแย่งหมดเลย เฮ้ยเพื่อน ทำไมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> ปล่อยให้เราเก็บบ้างก็ดี โอ้ยคูโรมิเจอแล้ว ไม่เห็นแล้วเหรอ หรือว่าเห็น มันจะเห็นนะ หรือเปล่า เห็นเขาเดินไปตรงนู้น ตาหนึ่งเก็บได้แค่ยี่สิบลูกอมนะ แสดงว่า เราต้องเล่นหลายๆรอบนะเนี่ย อือหือ นั่งได้ไหม ไม่ได้ด้วย <laughs> ต้องเก็บอ่ะ อีกสองอันเองก็จะครบละ อีกอันเดียว ครบแล้วทุกคน เหมือนจะเก็บเพิ่มไม่ได้แล้วนะ น่ารักจัง สำรวจบ้านโคโรมินะฮะ อือหือ น่ารักจังทุกคน หลายรูปเลย เฮ้ย มีคนแอบอยู่ข้างใน นี่ห้องน้ำเหรอเนี่ย โอ้ ห้องน้ำ อื้อหือ คุโรมิยืนอยู่ตรงนั้นทำไมไม่มาจับเราล่ะ เฮ้ย มีเค้กน่ากินเต็มเลย ขอหาทดลองอีกสักลูกอมหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเก็บอีกลูกอมหนึ่งมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราเก็บยี่สิบปุ๊บเลย มันจะไม่มีมาให้เราเห็นแล้ว จริงๆด้วยทุกคน เก็บครบยี่สิบปุ๊บ มันจะไม่ให้เราโกงเกมนะ จะไม่ให้เก็บเลย มันจะไม่มีออกมา แล้วทำไมคุโรมิเขาไม่ไล่อ่ะ เขาตามอายายอยู่ คุโรมิ ตามอายายอ่ะ ประตูเปิดแล้ว ออกประตูกันเลย โห แค่ตาแรกก็ชนะแล้วอะทุกคน มีคนยังอยู่ในนี้อีกนะทุกคน มีคนอยู่ในนี้ เขาจะรอดไหม คนนี้มาดูกัน แต่เหมือนคุโรมิจะ เอ เอฟ เค นานเลยนะ เย้ you won โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเค อ่า off the cafe town หรือว่า off the city off the cafe town อยู่ กำลังเดินทางกลับนะทุกคน อีกนิดนึงนะทุกคน กำลังเดินทางกลับกัน กำลังโหลดอยู่ อ๋อ spin wheel ได้แล้ว spin มาเลย ถ้าอย่างนั้น อือหือ เบื่อ accessory แต่งอ่ะ นี่ไง complete แล้ว วันนี้ complete ได้สอง เอ้ย สามอัน สาม quest เลย สาม task นะทุกคน หรือว่าสี่ task นะ จะไม่ค่อยได้แล้ว โอเค เกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ